เรื่องดวงค่ะ มาเช็คกันดีกว่าปีที่ผ่านมานะ ส่วนตัวราศีกรกฎ
ค่ะ ราศีพิจิกค่ะเออ
สู้ชีวิตเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมหลายคนก็แบบอยากจะเช็คแล้วว่าปีนี้เราจะเฮงปังหรือเปล่านะคะ ซึ่งหมอช้างบอกว่าปีนี้เป็นปีมะเส็งธาตุไฟค่ะ เอามาฟังดีกว่านะคะว่าสามราศีที่ปังสุดๆ แล้วก็สามราศีที่ต้องระวังสุดๆ
ค่ะ
คืออะไรจัดไปเลยค่ะ
เอาเบอร์เอาเบอร์สามก่อนนะเบอร์เบอร์สามที่ผมชอบเนี่ยก็คือราศีพฤษภนะครับราศีพฤษภเป็นราศีที่ดีเรื่องการเงินถ้าเรื่องของความรักเนี่ยจะเป็นราศีธนูนะครับอ่าราศีธนูธนูเนี่ยเป็นราศีที่ดวงดวงความรักดีดวงเรื่องงานดีมากมีคนเพราะเป็นแรกเป็นราศีที่ผู้ใหญ่เมตตาให้ความช่วยเหลือเบอร์หนึ่งที่ดีที่สุดของปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ยก็คือผู้ที่เกิดในราศีเมถุนนะฮะเมถุนนี่เป็น number one ของปีหน้าได้ทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องโชคลาภนะครับคิดแล้วก็ตั้งใจอะไรไว้เนี่ยก็จะมีสิ่งใหม่ๆที่ได้เข้ามาในปีหน้าด้วยครับ
โอ้โหสามราศีปังไปเลยคุณผู้ชม
ค่ะ สุดปัง เออ ทวนกันอีกครั้งแล้วกันราศีสุดปังนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ อืม
พฤษภเนี่ยดีด้านการเงินดีหล่นทับมาเลย
ค่ะ
ราศีธนูเนี่ยผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือเมตตาความรักก็ดีส่วนเมถุนเนี่ยดีเบอร์หนึ่งมาเลย
ค่ะ โอ
งานก็ดี
้
เงินก็ดี โชคลาภก็ดี สมหวังทุกเรื่องสุดๆไปเลยเออ
ยินดีด้วยนะคุณผู้ชมนะคะแต่ว่าใดๆทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่การกระทำเราด้วยนะหมอช้างบอกว่าเราก็ต้องทำงานด้วยอ่ะมาถึงสามราศีต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังกันดีกว่านะคะจะต้องระวังเรื่องอะไรกันบ้างนะอ่ะคุณผู้ชมไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่ต้องเตือนอะอย่างแรกคือเอาราศีสิงห์ก่อนนะครับคือราศีสิงห์เนี่ยมันเป็นราศีที่พระเสาร์เข้าพระราหูมีผลอะไรอย่างเงี้ยและดวงดาวมันค่อนข้างจะแรงนิดนึงอันนี้ก็ต้องระวังอันที่สองก็คือราศีกันนะครับราศีกันเนี่ยเป็นราศีที่ภาระเยอะงานหนักมากนะครับแต่ว่าคนที่ทำอาชีพอิสระก็จะดีนะก็เหมือนกับคุณจะมีโอกาสค้าขายดีแหละแต่ว่าคนที่ทำงานประจำอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับที่ต้องเตือนมากสุดเนี่ยก็คือราศีมีนนะครับเพราะว่าราศีมีนเนี่ยปีหน้าดาวเสาร์จะย้ายปีหกแปดเป็นปีที่ดาวเปลี่ยนแปลงเยอะแล้วก็ดาวเสาร์เนี่ยจะย้ายเข้าที่ราศีมีนโดยตรงนะครับดังนั้นเรื่องสำคัญที่สุดก็หนีไม่พ้นเรื่องของสุขภาพนะครับก็ก็ต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพอันนี้อาจจะใช้ดวงไม่ได้อย่างเดียวคือคือคงต้องดูแลด้วยจากตัวเราเองด้วยนะครับก็เป็นสามราศีที่หมั่นทำบุญดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจของตัวเองให้มากยิ่งขึ้นด้วยครับ
ฟังไว้คุณผู้ชมค่ะอ่ะ
อืม ค่ะ
อย่างที่หมอช้างแนะมานะสามราศีที่ต้องใช้ชีวิตอย่างระวังค่ะ
เออ
ราศีกันภาระเยอะนิดนึง งานหนักงานเหนื่อยแต่อย่าเพิ่งท้อนะ
ค่ะ
ส่วนราศีมีนค่ะ สุขภาพต้องดูแลระมัดระวังเป็นพิเศษเลยค่ะ และคนที่อยู่ในราศีสิงห์ระวังนะ เรื่องถูกหลอกโดนโกงมิจฉาชีพทั้งหลายมันมาหลายรูปแบบค่ะ
อืม ค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะราศีไหนนะคะก็ต้องมีสตินะคะแล้วก็ตั้งใจกันด้วยค่ะส่วนใครที่อยากจะทำบุญเสริมดวงนะคะเพื่อเพื่อเป็นการให้กำลังใจตัวเองค่ะหมอช้างแนะนำนะคะให้ไปไหว้ศาลหลักเมืองค่ะและที่สำคัญก็ทำบุญกับพระในบ้านก็คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยประเสริฐสุดนะคะและนี่ก็คือเคล็ดลับดีๆที่เราเอามาฝากคุณผู้ชมทุกท่านให้ได้ติดตามกันนะคะอืม
อืม ค่ะ ใช่ค่ะอ่ะ